เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมรังสรรค์อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิว Toyota Vios ปี สิบห้า เกียร์ธรรมดานะครับหรือเกียร์เมนนวลนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับผมคันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับผม ครับผม Vios คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี สิบห้า นะครับแต่ออปชั่นบอกได้เลยว่ามาเต็มนะครับผมอ่ะด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็ก อลลอยตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับเดิมๆจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับเพราะเป็นรถคันนี้เป็นเกรด J นะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กมาแล้วยางใหม่ปีลึกเลยนะครับผมก็ไฟหน้านะครับผมเปลี่ยนเดิมจาก multi-reflector นะครับคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผม หล่อๆเลยนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผม กระจังหน้าโครเมียม บอกได้เลยว่าคันนี้มาเต็มนะครับราคาเบาๆนะครับผม ด้านข้างของรถนะครับผมบอกได้เลยว่าสีใหม่เงานะครับเดิมๆจากโรงงาน เส้นสายยังอยู่ครบนะครับผม ด้านท้ายนะครับก็ ดีไซน์ไฟใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับผม จากโรงงาน คิ้วท้ายคันนี้ตกแต่งเป็นโครเมียมมานะครับผมเพราะเดิมๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟ ตัดหมอกหลังนะครับแต่ไม่มีหลอดนะครับผมก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ ทะเบียนเป็นปทุมธานีนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเข้ากรุงเทพนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ได้คันนี้ไปเราเปลี่ยนทะเบียนให้ฟรีนะครับผมแจ้งย้ายให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกัน ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม มีพรมกระดุมสีแดงนะครับตัดกับสีพื้นภายในเลยนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเกียร์ธรรมดานะครับผม แอร์ นะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ บอกได้เลยว่าน่าใช้มากครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถแต่งนะครับ แต่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำนะครับผมก็ตกแต่งภายนอกมาเพื่อความหล่อเพื่อความสวยงามนะครับผม ส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ หรือที่นั่งตอนสองนะครับผมก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับการใช้งานน้อยมาก บอกได้เลยว่า ซื้อคันนี้ไปคุ้มมากครับผม ส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับรถคันนี้ไม่มีการติดตั้งแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยเดิมนะครับมาพร้อมถาดของ Toyota นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับ ข้างหลังนะครับไม่มีอุบัติเหตุมานะฝากระโปรงเดิม รอยหมุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผม ท้ายเดิมนะครับ รถทุกคันของเราไม่มีจมน้ำตัดต่อกับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายนะครับผม หน้าใหม่สวยเดิมทั้งหน้าทั้งหลังด้านข้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็น วี ที ไอ นะครับ ไอ ดี อย่างเดียวนะครับ มาตรฐาน สิบเจ็ดจุดห้า กิโลลิตรนะครับผม บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ตอบสนองทันใจนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคานด้านขวานะครับผมของรถตัวรถนะครับ ฝากระโปรงต่างๆน็อตไม่เคยถอดเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์หมุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ห้องเครื่องสวยงามมากครับผมน็อตไม่มีขยับ เดิมๆทุกอย่างนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมเราได้ดูรายละเอียดของรถคันนี้ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าสายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออปชั่นที่เจ้าของเดิมตกแต่งมานะครับผม ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับผมสามารถมาพบกับผมรังสรรค์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก นะครับผมชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่ลูกค้าไม่พลาดข่าวสารในการนำเสนอรีวิวรถแต่ละคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ